สวัสดีครับเปครับ วันนี้จะมาสรุปเรื่องราวและหลักกฎหมาย พัคจีฮยอน กับกฎหมายการจัดเรทภาพยนตร์ในไทย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อนักแสดงชื่อดังครับอย่างคุณพัคจีฮยอน ที่หลายคนคุ้นเคยจากซีรีส์ดังชื่อเรื่อง Reborn Rich กำลังจะมีผลงานชิ้นใหม่ในเรื่อง Hidden Face โดยในเรื่องนี้ประเด็นที่หลายคนสนใจ คือมันจะมีฉากวาบหวิวซึ่งเป็นไปในทางกึ่งนูดซึ่งเดี๋ยวเราจะมีคลิป trailer จากทาง YouTube ให้ดูนะฮะ โดยมีคนไปสัมภาษณ์นะครับ คุณพัคจีฮยอนเธอมองว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของตัวละครและเรื่องราวนะครับ ก็เลยไม่ได้กังวลนะครับว่าการเปลือยกายนั้นจะส่งผลต่อบทบาทนักแสดงของเธอ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีการยั่วยวน เพราะฉะนั้นมันจำเป็นด้วยบทบาทของมันเอง แล้วเธอก็มั่นใจเลยนะฮะว่าในบทนี้จะช่วยเพิ่มการจดจำและสร้างชื่อเสียงให้กับเธอ โดยทางครอบครัวของเธอนะครับ ทุกคนก็เข้าใจว่านี่เป็นบทบาทการแสดงอย่างหนึ่งเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องหลักกฎหมายนะครับ ซึ่งในประเด็นนี้พี่ชายก็มีความสงสัยว่าจริงๆแล้วแฟนคลับของคุณพัคจีฮยอนเนี่ยมีหลากหลายมากๆ ก็เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยภาพยนตร์เนี่ยมันจะได้เรทอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูในทางกฎหมายกันว่าเรทภาพยนตร์เนี่ยเขาคิดจากอะไรนะครับ โดยในไทยเนี่ยกฎหมายที่พูดถึงเรื่องของการจัดเรทภาพยนตร์เนี่ยจะอยู่ในพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์ปี 2551 นะครับ ในมาตราที่ 26 จะแบ่งเรทของภาพยนตร์เนี่ยออกเป็นทั้งหมด 7 ประเภทได้แก่ 1. ภาพยนตร์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ และควรส่งเสริมให้มีการดู 2. ภาพยนตร์ที่เหมาะกับผู้ดูทั่วไป 3. ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป 4. ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป 5. ภาพยนตร์ที่เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป และ 6. ภาพยนตร์ที่ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีดู และ 7. ภาพยนตร์ที่ห้ามเผยแพร่ในราชอาณาจักร โดยใครที่ไม่ปฏิบัติตามมาตรานี้เรื่องของการจัดเรทภาพยนตร์เนี่ยก็จะมีโทษปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 1 ล้านบาท ซึ่งพระราชบัญญัตินี้ก็ถูกกระทรวงวัฒนธรรมนะครับนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดเรทภาพยนตร์ที่เราเห็นเป็นสอเสือทอทหารอะไรอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละเรทเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวสอเสือเนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้และควรส่งเสริมให้มีการดูทอทหาร ภาพยนตร์ที่เหมาะสำหรับผู้ดูทั่วไปนอหนู 13 บวก ก็เหมาะกับผู้มีอายุ 13 ปีขึ้นไป นอหนู 15 บวกเหมาะกับผู้มีอายุ 15 ปีขึ้นไป นอหนู 18 บวกเหมาะกับผู้มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฉอ 20 บวก ภาพยนตร์ที่ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า 20 ปีดู หลายๆคนก็จะสงสัยนะครับว่าอย่างสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ 7 เนี่ยเมื่อกี้ในพรบมันมีใช่ไหมครับห้ามฉายในราชอาณาจักรไทย ซึ่งตรงนี้จะไม่มีตัวย่อนะครับ เพราะไม่มีการฉายในราชอาณาจักรไทยแน่นอน โดยการพิจารณาเรทของภาพยนตร์เนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการนะครับที่เรียกว่าคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์คอยชมภาพยนตร์นะครับและคอมเมนต์ก่อนจะสั่งตัดหรือแบน ในส่วนที่คณะกรรมการคิดว่ามีผลกระทบกับสังคมนะครับโดยมีหลักพิจารณาอยู่ 3 ข้อคือ 1 เรื่องของความรุนแรง 2 คือเรื่องของเพศนะครับว่ามีก็จริงแต่จะต้องไม่กระทบกับศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือว่ามีฉาก ที่เป็นผลกระทบกับประชาชนหรือเห็นอวัยวะเพศอย่างชัดเจน และ 3 ภาษาพูดนะครับ ถ้ามีการใช้ภาษาพูดที่หยาบคายเนี่ยเรทจะถูกปรับขึ้นเป็น 15 บวกทันที โดยส่วนตัวพี่ชายมองเรื่องนี้นะครับ คือคิดว่าน่าจะได้เรท 15 บวกขึ้นไป หรือ 18 บวก เพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีเนื้อหาที่แสดงการเพศสัมพันธ์อย่างเปิดเผย หรือเรื่องที่สาธิตการก่อวิธีการเกิดอาชญากรรมและการใช้สิ่งเสพติด สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยในเรื่องกฎหมายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้อกฎหมายในเรื่องนี้ก็ตามนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยสามารถทักมาปรึกษากันได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ชายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วิเคราะห์กฎหมายสไตล์พี่ชาย